สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ เล่น อี เล่น
มายัง
เล่น
มายัง มายัง มายัง
เล่นกี
กีนั่นเองครับผม
เออ โอ้โห บิวจนหน้าแดงเลยไม่รู้จะเขินอะไรต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะนะสวัสดีพี่ปลาแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมกลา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 สวัสดีนะครับ ผม Pla Rider Studio เองครับผม
ไอ้ แหม่
อ่า
โธ่
รัวลิ้นแบบนี้ต้องเป็นช่องผม
อ่าได้วันนี้เนี่ยเราอยู่พี่ปา
ครับ
เราจะมาเปิด เปิดอะไรวะ
อ้าว อ่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องครับผมอ่า
อ่า
มาเปิดกล่อง S
เปิดอะไรครับ
เปิดกล่อง S F Figuarts ลายชิน ชิน ลายลายอะไรนะลายอะไรนะ
ชิง โคโซเซโฮเออ
อ่า ชินโกโชเซโฮ KAMEN RIDER BLACK นั่นเองครับผม
เอ อต้องบอกก่อนวันนี้มีมาสองตัว
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะไปสวิตช์ไปตอนที่เราได้แกะนะครับนะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเป่ายิงฉุบแบบเฟกๆก่อน <laughs> เพราะว่าจะคัดไปตอนนั้นไง
<laughs> โอเค
เออก็เป่ายิงฉุบเลยหนึ่งสองสามเดี๋ยวก่อนเราจะเป่ายิงฉุบกันทำไมวะในเมื่อเราก็มารีรันให้เขาดู
อ่ะ เออ ใช่
งั้นก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยครับผม
ไป
นะ
ผมให้พี่ปาแกะเลยก่อนที่พี่ปาจะแกะทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแกะไอ้ตัวเนี้ยมาแล้วก็ unbox ให้เขาดูด้วยว่าเป็นยังไง
นี่อ่ะ ก็
เออเอาแล้วเอามาทำไมเนี่ย
<laughs> สุดท้ายเราก็ไม่ได้เก็บไว้เนาะกระดาษสา
ประมาณนี้นะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ
ด้านหลังก็จะมีตัวอย่าง Action Pose ตามปกตินะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ต่างๆนะ
คือไฟมันขาวมากนะก็เห็นประมาณนี้แล้วกัน
นะครับ โชว์ให้เขารู้ไปเลยครับว่าเป็นล็อต Dream Toy ก็จะมีสติกเกอร์ของ Dream Toy แปะอยู่ด้วยนะครับ
อ่ามาอันนี้ตัวของผมวางไว้นี่โปร
อ่า อันนี้สิ่งที่เราจะลุ้นเราจะลุ้นอะไรครับคุณกิ
กรีดตรงนี้แล้วใช่ไหมเราจะมาลุ้นดูว่า แขนหักไหมหรืออะไรไหมนะ
อ่า แต่ว่าที่ผมเห็นบ่อยๆจะเป็นส่วนที่เป็นยางที่อยู่ตรงหัวไหล่เนี่ยมันจะลอก
แตก
อ่า มันจะแตกมันจะลอกใช่
ใช่แต่ผมว่าตรงนั้นอ่ะมันแตกอยู่แล้วแหละ
อ่า
ถ้าเราไปขยับอะไรอย่างนี้นะมัน
คือผมเคยเห็นของจริงมาแล้วรอบหนึ่งนะที่ร้านทามาชิป๊อปอัพ
อ่า
อ่า สาขาสยามเซ็นเตอร์ อันเนี้ยวันเนี้ยคือวันที่จะได้จับครับผม
อืมโอ้โหเอาแล้วนี่พลาสติกยังไม่ได้
มือสั่นด้วยนะเนี่ย
แกะออกจากเอวเลยนะ
เนี่ยครับกลุ่นๆเลยฮะ
อ่า โอเค
นี่ นี่จะสังเกตเห็นว่าตรงตรงที่เป็นส่วนที่เป็นยางตรงนี้นะ ของผมยังไม่มีตำหนิอะไรนะ อ่า รอดครับ แต่ดันจะมี แต่ของผมอะมันจะมีตำหนิตรงนี้ นี่ด้านข้างเข็มขัด จะมีแผลเขาจากการตัดพลาสติกอยู่หน่อยนึง
อ๋อปกติถ้าเป็น
อ่า ใช่ใช่
แผลจากการตัดเกรดอะไรมันปกติ
อ่า ซึ่งอันนี้ อันนี้เราเข้าใจได้ เรา อันนี้ผมไม่ซีเรียส
มาเรามาเปิดของผมกันบ้างดีกว่า นี่
เอาใจเอาใจลุ้น
นี่นะ
เอาใจเชียร์นะครับ แฟนคลับคุณก็
คือ ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เปิดของใหม่เท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่เขย่าปุ๊บก็มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่
อ่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
จะโดนละ
แฟนคลับคุณก็เชียร์คุณนะ แฟนคลับผมก็เชียร์ผมนะ
อ่า มา ปึ๊บอ่ามันเป็นยังไง มีใบปิด มีใบปิด
ใช้ปิดมาแล้วครับผม
ให้มือมาเยอะมากเลยนะ ให้มือมาเยอะจริงๆนะครับ
และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในแบ็คตัวนี้นะคือ พอวาง วางในบางมุมอ่ะ มันคือแบบว่าแทบจะถอดแบบมาจากในหนังเลยนะ เป็นไงฮะ เราตั้งชื่อช่วงกันไหม ช่วงเปิดกล่องไปแล้วใจสั่นดีไหม
<laughs> ได้อยู่
เป็นไงฮะ
ได้อยู่
อุ้ย ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
<laughs> แน่นเหลือเกิน มันจะเป็นมันแน่นอะไรขนาดนี้ นี่ครับ นี่ฮะ
อ่า
เฮ้ย body มันมันดีมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผม ที่ผมสังเกตดูตรง ตรงช่วงขานะ ถ้า ถ้าคุณกี่ดู ดูตรงข้อต่อตรงข้อพับ จะเห็นว่ามันมีเส้นกลาง ตรงกลางเนี่ยตัดด้วย
มันมันบิด
คือมันสามารถหมุน หมุนตรงกลางข้อพับได้อีก ผมไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
Figuarts เป็นแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่จุดขยับเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าความเรียวที่เป็น detail เนี่ย คือดีมาก
ใช่
ดีจริงๆนะครับ หัวจรดเท้าคือดีมาก ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลย และหน้านี่โคตรเนียนอ่ะ เหมือนแบบเราจับสูตร actor ไว้ในมืออะ
ใช่
จริงๆ สวยมาก แล้วก็ตรงที่เขาแตกๆกันเนี่ย ตรงยางตรงเนี้ยก็มีนะ มีรอยบ้าง
ซึ่งเรา เราก็เข้าใจกันนะ คือในความเป็นจริงอ่ะ พอระยะเวลาผ่านไปมัน มันก็ต้องมีแตกสักวันหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นยาง อันนี้คือถ้าเราเปิดมาเจอแตกเลย มันก็ ก็เฟลเฟลเนาะ
ต้องบอกก่อนว่าเราจะพูดจุดขยับที่เขาเพิ่มมาแล้วกัน จากตัว
อ่า
สองจุดศูนย์ ที่มันเคยออก
ใช่ครับ
นะครับ อย่างเช่นตัวข้อพับตรงนี้ ผมผมจะไม่ไม่ให้เห็นอะไรมาก
อ่า
ประมาณนี้ พอคลิปนี้ผมจะไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆ ประมาณนี้เลยอ่ะ ดีมาก
ดีครับ สวยมากเลย
อืม สวยจริง อืม ขามันขยับได้สูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
ขาขยับได้สูงมาก แต่คือผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่รู้จักมันดีพอ
พอมันเพิ่มจุดขยับตรง ตรงกลางระหว่างข้อพับไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเวลาเราขยับไปเนี่ย บางทีถ้าเราขยับแรงไปมันมีสิทธิ์แตกหักได้
อ่า
อ่า อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยต้องรีบดึงไอ้พวกนี้ออกด้วย ไม่งั้นมันจะไปทำให้เดือยหลวมได้นะ
อ่า ใช่ครับผม
คือที่จริงมันมีที่ให้ดึงแหละ มันมีลิ้นตรงเนี้ยให้ดึง
อืม
ลิ้นตรงนี้ให้ดึง
ครับ
แล้วก็ดึงไปเลย นี่ แล้วก็ลิ้นตรงนี้ให้ดึง
อ่า
แต่บางคนเขาไม่ดึงนะ เขา เขาเป็นแบบดึงเอวออกเลย แล้วก็ค่อยดึง เพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกมันจะไปขาคาอยู่ข้างใน
ใช่ครับแต่
ถามว่าได้ไหม มัน มันได้แหละ แต่ว่ามันมีที่ให้ดึงอยู่เห็นปะ มันมีที่ให้ดึงอยู่
อ่า
ก็เลย เออ ดึงตรงนั้นก็ได้
ได้แต่คน
แต่บอกเลยว่าแน่นมาก โคตรแน่นอะ จุดขยับแน่นทั้งตัว แล้วต้องบอกก่อนนะ body ที่เป็นรอยยับนะ detail texture
ใช่
เหมือนมันเป็นชุดหนังเลย
ใช่ครับ
เหมือนเป็นชุดหนังเลยครับ
แล้วพอมาบวกกับการลงสีเนี่ยจะเห็นว่าตัวตัวตัวเกราะด้านบนเนี่ยจะเป็นสีแบบสีดำด้านนะ
อือฮึ
มันก็เลยจะเพิ่มความแบบว่าเพิ่มความชัดของ texture มากขึ้น
ใช่
ทำให้เราดูเหมือนกับว่าเออเป็นเป็นหนังจริงๆเลยซึ่งส่วนที่ผมชอบก็คงไม่พ้นตรงตรงช่วงช่วงไหล่ที่มันเป็นยางอ่ะเพราะผมรู้สึกว่ามันมันโอเคมากเลยนะแม้ว่าสักวันหนึ่งมันจะลอกก็เถอะนะอ่ะทีนี้พอเราดูกันแล้วว่าเออของเราไม่ไม่พลาดอะไรเนาะของเราไม่ได้เจอ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่เจอแจ็คพอตอะไรเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูของที่แถมมาด้านในกันบ้างดีกว่านะฮะ
อ้า
อ่า
ว แหม
ของที่แถมมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในสไตล์ของ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็จะเป็น สอง ชั้นเนาะชั้นแรกก็จะเป็นตัว figure แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็นตัวของแถมเนาะ
อือฮึ
ของที่แถมมานะครับก็จะมีในส่วนของมือทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันเนาะอ่าถ้ารวมกับตัว figure ด้วยก็จะมีทั้งหมด หก คู่นะครับ
อ่า
แล้วก็มีในส่วนของหนวดสำรองให้เอาไว้เปลี่ยนด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมผมคิดว่าโอเค
อ่า โอเค
เพราะใครคิดว่าไม่ได้ใช้ตอนสมัยที่ผมเก็บ วี หนึ่ง สองจุดศูนย์ ผมได้ใช้
ผมก็ได้ใช้ เพราะว่ามันหลุดหาย
<laughs> ใช่
เอาจริงนะเขาสำรองเนี่ยดีนะ
ครับ
เพราะว่าบางทีอ่ะของที่หลุด คิว ซี มาส่วนใหญ่เขาเนี่ยมันจะไปค้ำกับตัวฝาปิด
อ่าใช่
มันอาจจะทำให้หักได้ เขาก็เลยเนี่ยตัดปัญหาว่า เอ้ย งั้นก็ไม่ต้องส่งมาเคลมหรอก เอาเขาสำรองมาให้เปลี่ยนเลย
ใช่
ดีมาก
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ
ใช่
อ่ะประมาณนี้กับของแถมนะครับ
อ่า คือจุดขยับอะไรเราก็ ก็เห็นแล้วแหละ เพราะว่ามัน มันก็คือ เอส เอส เอฟ ปกติแหละ สองจุดศูนย์ แต่ว่าที่มันเพิ่มมานะครับ คือโอ๊ตเพิ่มตรงแขนใช่ไหม แต่ไอเนี้ยมันทำตรงขามา มันเลยออกมาแบบว่าดีมาก หมุนได้
ครับ
แต่ก็เราก็ไม่ค่อยได้หมุนหรอกตรงขาเอาจริงๆนะ
ใช่ ผมก็ไม่กล้าหมุนเพราะว่าถ้ามันแน่นอนว่าถ้ามันหมุนได้มันก็มีความเสี่ยงที่จะแตกหัก
ใช่ โอ้โห แม่ง
แต่มันดีจริง
texture จับ texture จับดีมาก
ใช่ครับ
พูดเลย texture จับโคตรดีนะครับ
อ่า
เออ ต้องบอกก่อน นวัตกรรมใหม่คือ คือเป็นยางตรงนี้ครับ ปิดข้อต่อ
ครับ
ถือ ถามว่าดีไหม ใน ในความเนียนของมันเนี่ย ผมว่ามันดีนะ
ดีมาก
มัน มัน มันให้ความรู้สึกว่า เออ งานมึงไฮ high-end จริงๆนะครับ
ๆใช่
แต่ว่ามันก็อยู่ที่คุณเก็บรักษาด้วย
ใช่
เออ สำคัญครับ เรื่องการเก็บรักษา เอส เอส เอฟ นะฮะ สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ ปล่อยไว้นานๆมันก็หักได้นะ
ใช่
พลาสติกแตกได้นะ ดูอย่าง ดี เอ็น ของผมเป็นต้น <laughs> ไอ้เหี้ย ดี เอ็น แม่งเป็นทั้งล็อตเลย
<laughs>
เออ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปจัดท่ากันดีกว่า ไป
อ่า
ไป โอ้โหแหม
อ่า
ต้องบอกกันเลยว่ากว่าจะได้เล่นตัวนี้เนี่ยคือเนาะวันนี้เนี่ยหลายอย่างทั้งที่ผมตื่นสาย
ใช่
นัดเขาบ่ายโมง
มากี่โมง
นะ พี่อะมามาบ่ายโมงครึ่ง แล้วผมเนี่ย บ่ายสองโมงครึ่งก่อนจะออกไปรับพี่
<laughs> ฝนตกอีกนะ
แม่งตื่นเออฝนตกนึกว่าจะกลับบ้านแล้วพี่ <laughs> เออนะ
<laughs> เออ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยโหฉุกละหุกมากจริงไม่ว่าจะเรื่อง
ใช่ครับ
ไฟล์เสียนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่แบบว่าต้องต้องสวิตช์กล้องมาในมุมในมุมมองแบบ
อ่า
แบบแปลกๆหน่อย
อืม อ่าใช่
นะครับก็นะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเป็นไงบ้างพี่ตัวนี้ผมถามความรู้สึกพี่ก่อน
ก็ เอาจริงๆนะ ตอนแรกอ่ะผมตัวเนี้ยวันที่มันโปรโมทออกมา มันอยู่ช่วงประมาณปลายปี
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้กลับมาเล่น เอส เอส เอฟ เลย
อ๋อ
แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ตามข่าวตามข่าวนะ แต่ว่าเราเห็นภาพแล้วแหละ แต่แบบพิลี้พิไลไง เอาดีไหม เอาดีไหม สรุปก็คือไม่เอา
อืม
รู้ตัวอีกทีปิดพีไปแล้ว
เอา
อ่าแล้วแล้วพอมาเห็นเนื้องานจริงๆ ผมบอกเลยว่าวันตั้งแต่ที่เขาพยายามทยอยปล่อยภาพโปรโมทออกมาเรื่อยๆเนาะก็คือพอเห็นเนื้องานจริงๆแล้วแบบ เฮ้ย อยากได้
อ่า
<laughs> เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วพอได้จับแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันโอเคมากๆครับ
อ่า
ในเรื่องของ
เยี่ยมตุ้ย
ในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นผิวตัวสัมผัสเนาะหรือว่าจะเป็นข้อต่อต่างๆ
อ่า
ซึ่งข้อต่อแต่ละข้อต่อมันมีข้อควรระวังทั้งนั้นแหละ อันนี้ก็คือเราก็ต้องค่อยๆศึกษาก็ต้องค่อยๆดูกันไป
ใช่
ครับผม
อ่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะนะมันไม่ใช่ยางแค่ไม่ใช่ยางแค่ตรงตรงใต้นี้เท่านั้นนะ
อ่า
แม่งยางตรงนี้ด้วยยันตรงสายเข็มขัดเลยนะมีแค่ตรงหัวเข็มขัดเนี่ยที่เป็นที่เป็นชิ้นพลาสติกเอามาเสียบ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ครับ
นะระวังเรื่องการเก็บรักษาหน่อยแล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะก็ถ้าเจอในที่ที่ร้อนเนี่ยมันก็อาจจะเหนียวได้
ใช่ อ่า ใช่
เนี่ยเป็นห่วงเรื่องเดียวเลยเหนียวก็แตกสองอย่างนะครับมีผมผมได้ไปเปิดถามแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะถามมาว่าแตกไหมครับพี่ดูนี่นั่นไหมก็คือของใหม่อ่ะเราไม่ได้แบบว่าขยับอะไรเยอะหรือว่าไปล้างล้างแบบคือมันจุดขยับตรงรักแร้มันมีเขาเรียกว่าสโคปในการขยับอยู่เราก็ไม่ค่อยกล้าเพราะเราก็อยากเล่นของให้ถนอมที่สุดนะเออแล้วมีคนถามอีกว่าตัวนี้ราคาจะขึ้นไหมณเวลาเนี้ยมันขึ้น
ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับผม
คือเราจะไม่บอกว่าว่ามันจะตกแบบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะแต่เราจะบอกแค่ว่าณเวลาที่เราถ่ายคลิปเนี่ยราคามันขึ้นราคามันแรงแต่อนาคตมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าของมันจะเยอะหรือของมันจะน้อยนะครับแต่ที่เห็นตอนนี้คือมันก็พอมี
อืม ใช่ครับ
เออมันไม่ได้ว่ามีเยอะนะครับใครที่สามารถแบบว่าซื้อได้ในช่วงนี้และอยากได้มากก็ซื้อกันไปก่อนนะครับหรือว่าใครบอกว่าเอ้ยผมรอได้ก็เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่ปลา
ใช่ ใช่ ขอบคุณมากครับผม
นะครับผม พี่ Pla Rider Studio โอ้โห
ครับ
นะเข้าไปดูงาน
<laughs>
Stop Motion ที่นั่นได้อ่าของเขาดีจริงๆนะครับผมนะ
อ่า ครับ ก่อนก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปผมขอ พูดอะไรตรงนี้สักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่าได้ครับพี่
คือต้องบอกว่าการที่ผมมาช่องคุณ PLAYKIESTUDIO เนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะการที่ได้ได้มาร่วม
อ่า
collab กับช่องอื่นๆนะก็คือผมกับคุณกีได้รู้จักกันวันที่ไปดูภาพยนตร์
อ่าใช่ใช่ใช่แต่คือคลิปยังไม่ออกเลยคลิปเนี้ยจะออกก่อน
ไปดูหนัง Zero One The Movie นั่นแหละ รู้จัก <laughs> ใช่คลิปนี้เราจะออกก่อนคลิป
เออ เออเรารีบเรารีบ
<laughs> ความรู้สึกหลังดูหนังนะครับ
อ่า
อ่าต้องบอกเลยว่าเห็นกระแสตัวนี้แล้วมันไม่ได้ต้องออก
มันอยู่ไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับ
จริงผมผมก็ต้องรีบแล้วขยันหน่อยแล้ว
แล้วก็สินค้าแบ็คตัวนี้นะครับผมก็ได้มาจากคุณกีนี่แหละ
อ๋อ
อ่าไม่ได้
ตายแล้วโธ่
ไม่ได้ pre-order ไว้
อ่า
อ่า
คุณกีก็ฟันหัวแบะเลย
ครับผม
<laughs> อะไรกันเนี่ยเออโอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูเรานะครับขอฝากเพจรีวิวเล่นๆไว้ด้วยนะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ
ครับ
เอส เอส เอฟ Rider นะครับหรือเกี่ยวกับ Kamen Rider ก็เข้าไปดูกันได้เข้าไปสอบถามแอดมินเขาได้นะครับผมก็เป็นแอดมินอยู่ในนั้น
อ่า
นะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับกด Subscribe ไปให้ด้วยอ่า
อืม
นะครับผม PLAYKIESTUDIO ยินดีต้อนรับอ่า
อ่า
โอเคสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปดีกว่า
ครับผม ครับ
ไปกับเจ้าตัวนี้เลย Mask Rider Black Black Sun น้ำลายเหือ
เพลงมาเพลงมาเพลงเพลงมาเพลงมา
เจ้าผู้กอกอม แปลง ร่าง
すべてを飲み込む暗闇の底に
คาเมนไรเดอร์แบล็ค
うごめく
เฮ้ย
企み。
นึกถึงนึกถึงตอนคลิปเก่าผมแม่งแปลงร่าง
อ่า <laughs>
อีกว่าจะให้คะแนน ไอ้สัตว์ไปแล้วไป
เออไป